สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับผมก็ ห่างหายกันไปน่าจะพอสมควรนะครับผม ไม่ลงคลิปวันสองวันผมรู้สึกว่ามันนานแล้วนะฮะ โอเคนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาสอน อะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็จะมาบอกวิธีการ บัดกรีอุปกรณ์ตัวเล็กๆพวกนี้ออกนะครับผมเนี่ยพวก C ตัวนี้นะครับพวก C ตัวเล็กนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว L ด้านหลังประมาณ2ตัว2-3ตัว4ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาบัดกรีออกนะครับผม2ตัวกันเนาะ2ตัว ฝั่งเบสนะครับ ก็มีวิธีการบัดกรียังไงนะครับผม <coughs> บังเอิญเมื่อกี้นี้ ผมบัดกรีออกไปแล้ว2ตัวนะครับก็คือ40กับ41นะครับตัวนี้เป็นบอร์ด A21 เนาะ ก็บัดกรีออกไปแล้ว2ตัวก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เพื่อนๆหลายๆท่านก็เป็นมือใหม่เนาะก็เลยอยากจะมาสอนแท็กติกเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่า เราจะบัดกรีมันออกยังไงให้มันออกง่ายๆนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเราจะบัดกรีตรงนี้40 41นะครับออกไปแล้ว 430 445นะครับแล้วก็45 48 44 47นะครับผมแล้วก็492นะครับ นี่นะฮะ ก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวที่เราจะบัดกรีออกนะครับแล้วก็447 453นะครับตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสิ่งที่เราต้องมีหลักๆเลยก็คือ ตะกั่วแล้วก็หัวแรงนะครับหัวแรงดีๆนะฮะผมใช้ฮักโก้นะครับผมแฮกโก้เนี่ยนะครับ แล้วก็หลังจากบัดกรีเสร็จก็จะต้องมีทินเนอร์นะครับผมนี่นะฮะทินเนอร์กับแปรงนะครับเอาไว้มาขัดทำความสะอาดนะครับผม <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่ผม <coughs> เอาออกเลยนะครับผมบัดกรีออกนะฮะ ดูนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตรงตัว35 40นี่นะครับ นี่นะฮะ ตรงจุดนี้นะครับผมจุดนี้นะครับ วิธีการเอาออกของผมนะครับผมก็จะเอาตะกั่วแล้วก็หัวแรงนะครับผม มาเติมนะครับ ตะกั่วมาเติมนะฮะ ให้เยอะๆเลยนะครับ พอมันร้อนนะครับมันรูดออกได้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เราเอาไปทิ้งเลยครับ นี่ นี่นะฮะ แล้วก็45 48นะครับผม เติมเข้าไปก่อนนะครับเติมให้มันตุ่มๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็แตะซ้ายแตะขวานะครับเดี๋ยวมันก็หลุดนะครับ เห็นไหมฮะ หลุดง่ายมากๆเลยนะครับ ยิ่งหัวแรงเราดีๆก็จะ ได้เปรียบหน่อยนะฮะ 45 47ไอ้44 47นะครับนี่ แล้วก็เอาออกไปเลยนะครับ <coughs> แล้วก็มี492ตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ L ด้านหลังนะครับผม L นี่นะฮะ วิธีการถอดเอาออกนะครับ พลิกมันขึ้นมานะฮะ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมถอดคู่นี้ก่อนนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ที่ผมทำตลอดก็คือเติมตะกั่วลงไปนะครับ เช็ดหน่อย เติมตะกั่วลงไปนะครับ นี่เติมให้มันเต็มๆนะฮะ แผ่น PCB แล้วเนี่ยก็คือแผ่นปริ้นนะครับ มันมีความหนานะครับผม นี่นะฮะ ก็จี้ไปแป๊บนึงนะครับ แล้วก็โยกข้างล่างดูนะครับผม จี้ซ้ายจี้ขวา นี่เห็นไหม หลุดแล้วนะครับ อีกคู่อีกตัวนึงครับ จับข้างล่างดึงไว้เนาะ ซ้ายขวาดึงออกครับ นี่ หลุดแล้วนะครับ <coughs> หลังจากนั้นก็ ทำความสะอาดรูนะครับผม ก็คือโดยการดูดออกนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็จะมีช่องมีรูนะครับ เพื่อที่จะเอาอุปกรณ์ตัวใหม่มาใส่แล้วนะครับ ก็ที่เราเมื่อกี้เอาเมื่อกี้นี้ก็เอาทินเนอร์หรือว่า สารละลายอะไรก็แล้วแต่เนาะมาขัด ทำความสะอาดให้มันพร้อมต่อการใช้งานต่อไปนะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันก็ระเหยไปนะครับ ที่มันเปียกๆเนี่ย ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับผม ยิ่งบางทีเราใช้งานไปแล้วเนาะ แล้วก็มันจะมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฝุ่นมันก็มีส่วนหนึ่งให้ทำให้ บอร์ดเรา มีเสียงแปลกๆได้นะครับ ก็มาขัดมาเช็ดเลยนะครับ <coughs> นี่นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนการใส่นะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนใส่ L ด้านหลังก่อนนะครับ L ที่ผมใช้นะครับ ผมก็ ค่าอยู่ที่ นี่นะครับ 60 ไมโครเฮนรี่นะครับผม นี่นะฮะ ก็คือชุดเบสนะครับ ทีนี้ จริงๆแล้วลูกค้าเขาต่อซับแยกนะครับ แต่ว่าเขาอยากโมที่บอร์ดด้วยนะครับ ก็สุดท้ายก็อยู่ที่เราเลือกใช้เนาะ ว่าเราจะใช้บอร์ดหลักหรือว่าบอร์ดรองนะครับ ตัวนี้นะครับ ขาของตัวเนี้ยมันได้ทำการขูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้คือเราสามารถเอาใส่ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปขูดขานะครับ นี่นะฮะ ใส่อยู่แล้วนะครับ ขูดขาอยู่แล้ว แล้วก็ไปใส่ได้เลยเนาะ วิธีการใส่นะครับผมพอเสียบไปปุ๊บผมก็จะพลิกบอร์ดขึ้นมานะครับ ตรงที่เราทำความสะอาดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ อย่างสวยงามเนาะ นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเอาตะกั่วนะครับผมมาเติม วิธีการเติมผมว่า แต้มตะกั่วมานิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปจี้ ขาใดขาหนึ่งก่อนนะครับ ให้มันอยู่เนาะให้มันอยู่กับที่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปปรับแต่งมาอีกทีนะฮะนี่นะฮะอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ <coughs> เติมตะกั่วนะครับ วิธีเติมตะกั่วผมก็จี้ไปแป๊บหนึ่งนะครับผมให้มีความร้อนไปที่ช่วงตรงนี้นะครับ ตรงที่หน้าสัมผัสนะครับ เติมตะกั่วครับ เห็นไหมฮะ มันก็ติดแล้วนะครับ จี้ไปแป๊บหนึ่งนะครับ เติมตะกั่ว ยกออกนะครับไอ้ตรงขาที่ยังไม่เต็มก็ไปเติมนะครับ <coughs> ดูนะฮะ เดี๋ยวผมตัดออกนะครับผม เดี๋ยวพอตัดออกปุ๊บก็หน้าตามันจะคล้ายๆกับของที่โรงงานมาเลยนะครับ เป็นไงเท่ไหมฮะ <laughs> ตัดออกเลยครับ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ ทำความสะอาดน้องนิดนึง นี่นะครับผม และสะอาดเรียบร้อยนะครับ ด้านบนก็ นี่รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมครับแล้วด้านหลัง <coughs> เรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะมาทำการใส่พวก C ตัวนี้นะครับผม C ชุดพวกนี้นะครับ ว่าเวลาผมใส่ยังไงนะครับ โอเคนะครับผมต่อไปนะครับ ผมก็จะมาทำการ แชร์การบัดกรีตัว C พวกนี้นะครับผมที่เราทอดไปนะครับผมนี่นะฮะก็ซูมมาใกล้ๆนะครับ มืออาจจะไม่สวยนะฮะ ก็ C ที่เราใช้ก็จะเป็น C อิเล็กโทรไลต์ตัวนี้นะครับผมที่มันไม่มีขั้วเนี่ยนะฮะ เนาะนี่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ค่า 22 ไมโครฟารัดนะครับผมทุกตัวเลยนะครับ ส่วนโพยผมก็เคยลงไว้แล้วเนาะว่าไอตัว A21 หรือว่าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมี บอกอยู่นะครับว่ามันใช้ค่าเท่าไหร่นะครับ โอเค ไม่ใช่แต่สำคัญนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการ บัดกรีนะครับผมถอดแล้วก็บัดกรีเข้านะครับ ตัวนี้นะฮะ เราสามารถตัดขาได้เลย แล้วก็ไปบัดกรีลงไปก็ได้เลยนะครับผมแต่สำหรับผมผมจะทำการ งอขานิดนึงนะครับผมนี่นะฮะผมก็จะเผื่อไว้ไม่ให้มันยาวมากนะครับ นี่นะฮะ ไม่ให้มันยาวมากก็ประมาณหนึ่งนะครับผมเหลือไว้ประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็งอขาไปนะครับ งอขาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะคือ มันจะเพิ่มพื้นที่ในการบัดกรีให้เรานะครับ อย่างนี้นะฮะ หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้เป็นคล้ายๆแบบชะงอยชะงอยเป็นตัว L อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการมาบัดกรีใส่เลยนะครับ ก็คือ เป็นการบัดกรีใส่แทนตัวเก่านะครับ ที่มันใส่อยู่เนาะนี่นะฮะ บางคนก็จะใส่ 45 47 ด้วยครับ เดี๋ยวผมใส่แค่ 40 41 พอนะครับ นะฮะก็คือนี่นะครับ เอาไปจิ้มลงนี้เลย ก่อนที่จะบัดกรีลงนะครับ อย่าลืมนะฮะ ทำการเติมตะกั่วก่อนนะครับ <coughs> เติมคำว่าเติมตะกั่วของผมเนี่ยก็คือเติมทั้งขาไอตัวอุปกรณ์ที่เราจะ เอาไป บัดกรีใส่นะครับผม แล้วก็เติม จุดที่เราจะบัดกรีนะครับ ก็คือจุดนี้เนาะ ให้มันปูดขึ้นมานะครับผมเจ๊แป๊บหนึ่งเติมลงไป เติมลงไป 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 นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยๆทำนะครับ แล้วก็ทำการทำความสะอาดนะครับผม เพราะว่ามันจะมีคราบฟักหรือว่าคราบน้ำยาเชื่อมประสานเนี่ยมันหลุดเด้งออกมานะครับผมมันหลุดออกมาเนาะมันละลายออกมานะครับ ทำให้ตรงนี้มันเปื้อนสกปรกนะครับผม เห็นไหมฮะตอนนี้ก็คือแบบเงาวับเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยเปื้อนนะครับ นี่นะครับ ยังมองเห็นไหม แนวนี้ละกัน พอเราทำการ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ ก็เอาตัวนี้นะครับมาลงเลยนะครับผม นี่นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เอาไปวางเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีความเร็วอะไรนะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะสาธิตบางตัวเนาะบางตัวให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่คือ ผมจะสังเกตไหมครับผมจะแตะซ้ายทีขวาทีนะครับเพื่อที่จะ ปรับตำแหน่งให้มันตรงนะครับผม จำไว้นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกตัวนะครับผมมันมีความร้อนที่ สะสมมากไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวมันจะเสียนะครับ โอเคนะครับพอบัดกรีเสร็จแล้วก็มาเช็คนะครับว่า จุดที่เราบัดกรีเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับมันก็ติดปกตินะครับผมแล้วก็ไม่โยกด้วยนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมขอหมุนหน่อยนะครับ อีกหนึ่งตัวคือคู่นี้นะครับ นี่นะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีขั้วนะครับ ต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครซีเรียสก็ดูขั้ว ขายาวเป็นขั้วบวกขาสั้นเป็นขั้วลบนะครับ เช่นเดิมนะครับผมก็จะทำการงอ ขาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองวัดดูก่อนนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ บัดกรีเลยนะครับ นี่นะครับ พองอขาแล้วนะครับ ก็ทำการวัดขาเหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ ประมาณเอาเนาะ แล้วก็มาตัดนะครับ นี่ แล้วก็ เอามาเทียบดูนะครับผมว่าวางได้ไหม โอเค ถ้าวางได้ก็ ทำการเติมตะกั่วเช่นเดิมนะครับ เติมตะกั่ว ตรงที่บอร์ดเราเติมไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะเติมที่ขาอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ ทำการไปบัดกรีเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับ ค่อยๆนะครับผม วางไปทีละขานะครับ บัดกรีเสร็จแล้วก็มองด้วยนะครับว่าขาที่เราบัดกรีเนี่ย มันไปโดนอุปกรณ์ตัวอื่นหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมันจะช็อตได้นะครับ นี่นะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปทำการใส่ C 30 45 C 5 C 8 C 4 C 7 ต่างๆ ไปเรื่อยๆนะครับผมจนจบนะครับ โอเคครับผม ผมขอย่อนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับผมในการ ถอดอุปกรณ์แล้วก็ใส่อุปกรณ์นะครับผมส่วนหลักๆก็คือจะเป็นพวกคาปา C ตรงนี้นะครับ ภาคปรีโทนตรงนี้นะตรงนี้เรียกว่าภาคปรีโทนนะครับผม C ภาคปรีโทน แล้วก็ L ภาคขยายตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นของฝั่งเสียงซับนะครับผม บางคนก็เปลี่ยน4ตัวบางคนก็เปลี่ยน2ตัวนะครับผมฝั่งนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากให้เสียงมัน มาดีขึ้นเนาะก็แล้วแต่เราจะพิจารณากันนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่า เพื่อนๆจะเอาแท็กติกหรือว่าทริคดีๆที่ผมแชร์ให้นะครับ เอาไปใช้งานให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวเองมากที่สุดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับผมช่วงนี้ฝนตกแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณด้วยครับผมบ๊ายบาย